สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนช่องแฟนเพจนะครับพาทุกท่านมาส่องตัวเลขนะครับอยู่ที่ฐาน นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลังจาก นะครับหลวงปู่ดอนดูแนะนำมาว่าถูกมาแล้วสามงวดติดนะครับผมนะครับที่นี่ หลวงปู่ทวด ที่ได้นำมาประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านดอนดูนะครับผม ให้โชคมาแล้วครับสามงวดติดนะครับ ผมบอกว่าให้ มีนะครับบอกว่าให้มาส่องดูที่ ฐานนะครับหลวงปู่ทวด นะครับเดี๋ยวจะมีโชคกันนะครับผมเดี๋ยวเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาแล้วครับผมขอสาธุสาธุสาธุเด้อนะครับ นะครับขออนุญาตบาดคำเด้อปู่นะครับมาขอโชคขอหมานให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับขอโชคขอหมานนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเด้อนะครับปู่ หลวงปู่ทวดนะครับผมที่ได้นำมาประดิษฐาน นะครับ ในวันที่ วันที่สามนะครับที่ผ่านมานะครับวันที่สามเดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้มาไลฟ์สดอยู่นะครับผม แล้วก็ให้โชคนะครับตั้งแต่วันนั้นมาเลยนะครับ จนถึงวัน งวดล่าสุดนะครับให้สามงวดติด เดี๋ยวพามาส่องดูนะครับผมบอกว่าให้มาดู นะครับตัวเลขอยู่ที่ฐานนะครับผม อยู่ใต้ฐานเลยนะครับอยู่ใต้
โยมนาอยากได้โยมนาต้องมาส่อง
ช่องไหนครับ
ส่องรอด
สองเบิ่ง
ช่องตรงไหน
นี่
ไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ต้องเบิ่งนะครับ
ใส่อ่าเน้นหน่อยเห็นตัวไหนตรงไหน
นี่นะ ส่องไปข้างล่าง
บ่
เน้น
เลยเห็นไหม
แน่นอนครับแล้วแต่ผู้ใดเห็น
เน้นแต่ไปที่เห็น เอาเห็นปะ พูดอยู่ไหนครับพี่น้องเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวเลขอยู่ใต้ฐาน เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องนี่มุดเข้าไปยังไงครับ มุดมุดมุดอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเนาะเข้าไปยังไง อุ้ย มุดเข้าไปเลยนะครับผม นี่จะไม่เป็นอย่างนั้นนะ ส่งตรงไหนเนาะ ตรงนี้สอดกล้องมันนะนี่ครับเห็นไหมครับ เพราะว่าพื้นลอยอยู่นะครับผม ผมว่าให้มาส่องอยู่ใต้ อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ใต้ฐานพระ ใต้ฐานหลวงปู่นะครับ มันจะเห็นตัวเลข โอ้นี่ไงครับเห็นแล้ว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  นี่นี่เอาเอาเอา นี่ครับเห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขออนุญาตซูมเด้อซูมซูมซูม เอาทำไมกลับด้าน อุ้ย เอาเอาจะไม่กลับด้านอย่างนี้ อุ้ย กลับยังไง อุ้ย โอ้นี่เอาพี่น้อง เป็นไรเนาะ ขอปรับแสงนิดนึง ขออนุญาตปรับแสง หนึ่งหนึ่งห้าสามครับหนึ่งห้าสาม พี่น้อง กดสาธุสาธุสาธุเด้อนะครับขอให้ เลขอยู่ใต้ฐานหลวงปู่ทวดให้ตรงกับรางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสาธุสาธุเด้อ แคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ ใครเห็นตัวไหน เห็นเพิ่มตัวไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับผม คอมเมนต์มาเด้อใครใครเห็นตัวเลขเพิ่มนะครับ ใครเห็นเพิ่มตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม หนึ่งห้าสามตัวแดงจึงขึงเลย หนึ่งห้าสามตัวแดงจึงขึง เหมือน เหมือนตัวเลขไหมครับทุกท่านอยู่นี่นี่นี่ เหมือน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 เจ็ดสองสี่ไหมครับเหมือนเจ็ดสองสี่ไหมครับเนี่ยเหมือนสองสี่ไหม นี่ไหมครับเนี่ยกลุ่มนี้ครับกลุ่มดูหน้าไอ้หน้าเลขหนึ่ง เหมือนเจ็ดสองสี่เจ็ดสองแล้วก็สี่อยู่ใต้เลขสอง ซูมขอขอล็อกก่อน นี่เอา เหมือนเจ็ดสองแล้วก็สี่อยู่ใต้เลขสอง เจ็ดสองสี่ไหมครับ โอ้สาธุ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 นะครับพี่ซีทุกท่าน นะครับ ขอให้โชคดีเด้อทางเพจอ้ายพองเก้าเก้านะครับผม นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แฟนเพจอ้ายพองเก้าเก้านะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งการกดติดตามแล้วก็ นะครับส่งนะครับดาวนะครับเติม นะครับสนับสนุนนะครับทางช่องนะครับส่งดาวมาให้ด้วยเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ส่องอยู่ที่ใต้ฐานหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังจากให้โชคมาแล้วสามงวดติดนะครับ สามงวดซ้อนบอกว่าจะให้งวด บอกว่าจะให้สี่งวดนะครับแต่ว่าจะให้โชคสี่งวด ก็ให้มาแล้วครับสามงวดก็ถูกทั้งสามงวด งวด สุดท้ายก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พี่น้องเด้อนะครับผม จะมาทำพิธีขอนะครับในวันที่สิบห้านะครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่สิบห้าวันพระนะครับจะมาขออีกครั้งหนึ่งว่างั้นนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ แต่วันนี้เรามาส่อง อยู่ใต้ฐานหลวงปู่ทวดก่อนนะครับเห็น นะปู่ว่าให้ไปดูตัวเลขอยู่ที่ฐานพระนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีสิ่งไหนอีกไหมเนาะเนาะ เห็นตัวเลขแคปไว้เด้อนะครับพี่ซีทุกท่าน สีทองอลามเลย แคปไปนะครับผมแคปตรงนี้ไว้เลยนะครับแคปไปเลยแคปไปเลย แคปไปเลยครับแคปไปเลยครับสาธุสาธุสาธุหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสาม นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ หนึ่งห้าสามครับใต้ฐานหลวงปู่ทวดนะครับผมแล้วก็เห็นเป็นเจ็ดสองสี่นะครับ แคปตรงนี้ไว้เลยครับแคปแล้วก็เอาไปขยายดูดีๆนะครับผม ห้าสาม เอาพี่น้อง โอ้นี่ชัดเลย หนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสามสาธุสาธุสาธุ สาธุนะครับผม ก็ลองเอาไปหาหยิบจากกับสลากกินแบ่งด้วยนะครับผมหนึ่งห้าสามกับสามสองห้านะครับเดี๋ยววันที่สิบห้านะครับวันอาทิตย์วันพระนะครับแอดก็จะ ได้เดินทางนะครับมาตาม อีกครั้งหนึ่งนะครับในงวด สุดท้ายนะครับงวดสุดท้ายงวดที่สี่งวดสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับบอกว่าอย่างนั้นนะครับผม พี่น้องคล้ายๆอีกอย่างนะครับพี่น้องเบิ่งดีเด้อ โอ้ก็ ดูล้อๆเลขหนึ่งก็เป็นสองสี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับเหมือนสองสี่ไหมเหมือนเจ็ดสองสี่ไหมครับ เจ็ดสองสี่บอกครับพี่น้องเบิ่งอย่างดีเด้อ นะครับแคปหน้าจอไปนะครับแคปหน้าจอไปเลยเด้อนะครับแคปหน้าจอไป นะครับตัวเลขอยู่ที่ฐานหลวงปู่ทวดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสองสี่สองสี่นะครับพี่น้อง นะครับดูกลุ่มเนี่ยครับนี่อุ้ยอุ้ย เจ็ดสองสี่บอกครับพี่น้อง เหมือนเจ็ดสองสี่เลยนะครับ อยู่ใต้ฐานพระนะครับเนี่ยพอดีเอา เอากล้องส่งเอากล้องสอดไปนะครับ เหมือนเจ็ดสองสี่นะครับเจ็ดสองแล้วก็สี่อยู่ใต้เลขสอง ครับผม ก็ลองเอาไป หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับหนึ่งห้า สาม เจ็ดสองสี่ เลขทูป สามสองห้านะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับถูกใจก็กดติดตามนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ ครับผมสำหรับตัวเลขอยู่ที่ฐานหลวงปู่ทวดนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนำไป หยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้ดูนะครับ ผมเผื่อจะได้โชคกันนะครับสำหรับ ตัวเลขฐานหลวงปู่ทวดอยู่ที่วัด บ้านดอนดูนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามนะครับ ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยระเบิดกันทุกคนทุกท่านนะครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมั้งเขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูซ่าไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ